เจอพี่ครั้งแรกโคตรตื่นเต้นเลยอ่ะ
จับมือ
เจอพี่ครั้งแรก
มาขนาดนี้อ่ะ
ช่างซีดหนอ หนูไอ้นี่ได้หนูอุตส่าห์ทำรูปช่างซิดขี่ซูเปอร์แมนด้วยช่างซิดเลยนะ
ขี่ไปไหนเลยน่ะ
หนูหนูหวังดีนะ
อู้หวังดีด้วย
หนูชอบไปคอมเมนต์พี่ด้วยยินค่ะดีใจมากเลยอ่ะค่ะขอถ่ายรูปกับพี่เขาช็อตหนึ่งได้ปะวะ
ขี่ซูเปอร์แมน
พี่หนูขอถ่ายรูปหน่อย
เจอครับแฮปเจอครับแฮปเจอครับแฮปเจอครับครับนี่ทำท่าลูกหัวใจครับ กดแชร์
เอฟ ซี เขาเลยอ่ะ
ครับ
ตอนนั้นข้าไปเล่นเกมกับเขาอยู่เล่นเกมที่มันเป็นปืนหมุนๆน่ะ
เอฟ ซี
แบบ
ดีใจจริงๆนะที่ได้เจอพี่เขาอ่ะผมนี่คิดมากๆ
แบบนี้ต้องเซล
สวัสดีค่ะนี่เห็นหนูไหมเห็นหนูไหม
แต่หนูอ่ะเป็นช่วงคือทั้งวันอ่ะแบบเอออยากออกยอดช่างซีดแต่อยากเห็นช่างซีดหนูบอกว่าหนูเจอช่างซีดด้วยบางคนบอกว่าเอ้ยหนูอยากเจอช่างซีดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นหนูก็อ๋อ
โอ้
เห็นหนูไหมเห็นหนูไหมหนูชื่อมิลินนะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพรุ่งนี้เจอกันนะ
คนคน มีตั้งเยอะ
ครับ อ่านแล้วนี่ได้หมด
เขาประกาศแล้วนี่
FC เลยคนนี้อ่ะผม ผมดูทุกคลิปอ่ะวันนึงอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
หนึ่ง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
สองเสียม
แชะ
หนู เอฟ ซี พี่มานานมากเสร็จมาตั้งแต่นู่นเลย
เสียงผมในคลิปอาจจะเบานิดหนึ่งนะครับ <laughs>